การแสดงพื้นเมืองอย่างการรำมโนราครับถือเป็นศิลปะชั้นสูงแต่นอกจากท่าทางที่สวยงามแล้วเรื่องของชุดนี่ก็งดงามไม่แพ้กันต้องมีความปราณีตในการทำใช้ลูกปัดนับพันนับหมื่นเม็ดสลับสีมาร้อยเรียงกันจนกลายเป็นชุดมโนราได้อย่างน่าทึ่งจากชุดมโนราที่วิจิตรงดงามกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหนุ่มรุ่นใหม่อย่างคุณป้อมเนติพงษ์ไล่สามครับซึ่งเขาเป็นชาวสงขลาโดยกำเนิดเติบโตมากับศิลปะมโนราจึงนำภูมิปัญญาการร้อยลูกปัดจากชุดมโนรามาสร้างสรรค์ออกแบบดีไซน์ขึ้นใหม่เป็นข้าวของเครื่องใช้และก็ของประดับตกแต่งบ้านที่มีความสวยสดงดงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวภายใต้ชื่อแบรนด์เนติพงศ์วันนี้มาดูกันว่านางแบบสาวสวยประจำหมู่บ้านที่มากับผลงานสุดสร้างสรรค์จะงดงามขนาดไหน
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณป้อมเนี่ยก็จะพานะครับพวกเราเนี่ยเข้าไปดูแกลเลอรี่นะครับผมเป็นโชว์รูมสินค้านะครับต่างๆที่คุณป้อมแล้วก็ชาวบ้านนะครับได้ดีไซน์เอาไว้ได้ผลิตเอาไว้
ครับผม ผลิตภัณฑ์หลักๆเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับประเภทแรกคือเป็นของแต่งบ้านแล้วก็เป็นของใช้เครื่องประดับ
ครับ อืม
นะครับชิ้นที่ภาคภูมิใจและรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจจากมโนราโดยตรงเลยก็คือ
ครับ
ในส่วนของเสื้อมโนราเนี่ยครับมาเป็นรูปทรงในเครื่องใช้ตัวนี้ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
5,900 บาทเครื่องใช้ตัวนี้ซึ่งแทนความเป็นมโนราแต่เราจะลดทอนสีดูแบบเข้ากับบ้านเข้ากับยุคสมัยได้
ฮะ อ่า อืม
นะครับ
ครับ
ของใช้อย่างแรกผมอยากจะให้ดูชิ้นนี้ราคาอยู่ที่
อืม
1,750 บาทจะมีการผสมผสานเรื่องของกระจูดกระจูดนี่เป็นพืชพื้นถิ่นที่อยู่ในตำบลบ้านขาวเราอำเภอระโนดนี้นะครับแล้วก็ผสมผสานเรื่องของหัตถกรรมรูปมโนราเข้าไป
ครับผม ครับ อ่า ครับ
นะครับ
แล้วยังมีอะไรอีกฮะ
ยังมีคือ present เลยที่นี่ของผมพอใส่แล้วรู้สึกแบบมีพลังอะไรบางอย่างเข้ามาแบบรู้สึกมีความสุขมาก
นี่ ครับ ครับผม อันนิ่งนอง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 นิ่ง
ไม่ใช่แล้ว ชิ้นนี้ก็เป็นผ้าเรียกว่าผ้าพันคอรูปปัดมโนราไปออกงานอะไรเงี้ยราคาอยู่ที่
ราคา
6,900 บาท
อุ้ยโอเคเลยนะสวยงามแบบนี้นะครับเห็นบอกว่าโกอินเตอร์ด้วยผลงานของชาวบ้านแล้วก็ของพี่ป้อม
แน่นอน แน่นอนครับเรารู้สึกแบบภาคภูมิใจแบบ
นี่
ที่สุดมากเราได้ทำงานให้กับโรงแรมที่เกาะมาลดีฟเราทำเป็นตัวแบบเป็นตัวผีเสื้อ
อ่า
ที่ประมาณ50ตัวใช้ลูกปัดไปประมาณแบบเป็น10ล้านเม็ดเลยถ้านับเม็ดนะครับ
โอ้โห
แล้วถ้าเกิดร้อยไปเป็นเส้นอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ที่ประมาณ
ครับ
150,000 เส้นทั้งโปรเจกต์เนี่ยมันสามารถนำเงินรายได้เข้ามาในชุมชนภายในเวลา2เดือนเนี่ยอยู่ที่ 400,000 บาท
โอ้โหถึง
กระจายไปกับทุกคนทั้งหมดเกือบ200คนนะครับ
เอ้ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับกว่าจะได้ผลงานแต่ละชิ้นนะครับจากลูกปัดเม็ดเล็กๆมาร้อยเรียงกับเชือกครับสมาธินี่ต้องดีมีความตั้งใจดูอย่างพี่ป้านาอาเขาทำกันครับเหมือนจะง่ายแต่ให้นายแชมป์ลองทำดูบ้างโอ้โห แม่ท่าทางไม่น่าจะไหวครับน้ำตานี่แทบจะไหลเพราะต้องเพ่งครับแหมเนื่องจากเม็ดมันเล็กออกมากๆกว่าจะนำลูกปัดเม็ดเล็กๆมาร้อยเรียงทีละเม็ด2เม็ดที่สำคัญคือสีนี่ต้องไม่ผิดนะครับเพราะถ้าผิดแม้แต่เม็ดเดียวต้องรื้อใหม่หมดโอ้โห มันยากจริงๆแต่เมื่อผลงานออกมาแล้วก็น่าภาคภูมิใจเพราะได้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์จากลูกปัดมโนราขายได้ในราคาหลักร้อยไปจนถึงหลักแสนเชียวนะครับ
ดูเป็นคนรุ่นใหม่ทำไมถึงมาสนใจ ลูกปัดมโนรา
ชอบค่ะมีความชอบส่วนตัวค่ะ ชอบในการทำงานอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นความท้าทายของตัวเองอะค่ะว่าเราจะทำได้ไหม มันเป็นผลงานที่สวย
ก็ชื่นชมน้องเขานะคะ คือเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ไปเรียนถึงในกรุงเทพ แล้วก็เอาความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยค่ะ มาพัฒนาหมู่บ้านให้พี่ป้าน้าอาทั้งหลายที่ว่ามีเวลาว่างเยอะได้มีงานทำได้มีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ
หัตถกรรมจากลูกปัดมโนราแบรนด์เนติพงศ์ครับกลายเป็นผลงานที่วิจิตรงดงามจนทำให้คุณป้อมเนติพงศ์ไล่สามได้รับรางวัลทายาทช่างศิลปะหัตถกรรมประจำปีพุทธศักราช 2560 และกลายเป็นสินค้าที่ต้องการของทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในชุมชนได้มีรายได้ที่สำคัญคือสร้างชื่อเสียงให้รู้จักมโนราในอีกรูปแบบหนึ่งนอกจากนั้นยังช่วยสืบสานศิลปะร้อยลูกปัดมโนราให้คงอยู่สืบทอดสู่ลูกหลานต่อไปรายการไทยทึ่งขอปรบมือให้ดังๆเลยล่ะครับ
โอ้โอละนอน้องรอดีดีๆเรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลา ชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่หนีไปไกลตา พี่จะกลับมาหาอีกครึ่งปี
ถ้าเกิดใครสนใจหรืออยากจะติดต่อเรามาดูสินค้าหรือเข้ามาหาเราเนี่ยให้ติดต่อไปที่เพจ Facebook ชื่อว่าเนติพงศ์นะครับ
ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้
ใช่ครับ
นะฮะก็จะมีสินค้าหัตถกรรมสวยๆ แล้วก็ศิลปะดีๆ แบบนี้นะครับผม และนี่คือเรื่องทึ่งของเราในวันนี้นะครับ ลูกปัดมโนรา
ไทยทึ่ง
ไอ้